ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรีย มาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะบีก็พาทุกคนมาทำงานนะคะ แต่ว่าวิดีโอของบีอะค่ะ มันไม่มีเสียงเลยนะเพื่อนๆ เราก็เลยจะมาพากย์ให้ทุกคนนะคะได้ฟังนะ งานนี้ที่เรามาทำนะคะ ก็จะเป็นงานประจำของแฟนนะคะ ซึ่งแฟนจะทำ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็แกก็จะฟิกไว้ทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะคะ ที่แกมาทำนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ค่ะ เราก็มาทำกันเกือบทั้งอาทิตย์เลย สถานที่ที่เรามาทำงานนะคะ ก็จะชื่อไซเทนดอปนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่อยู่ทางภาคเหนือของออสเตรียนะ ระยะทางในการขับรถมาก็คือ 120 กิโล ไปกลับก็ 240 แล้วก็ใช้เวลานะประมาณ 2 ชั่วโมงนะไปกลับ วันนี้นะคะเราก็พากันมาทานข้าวบ้านคนรู้จักนะคะ พี่คนนี้นะคะเขาก็เป็นพี่สาวของเพื่อนแฟนนะ แล้วก็น้องสาวของแฟนเขานะคะ ก็มาทำงานกับแฟนนะคะ มาทำความสะอาด เราก็เลยได้มาเป็นแขกรับเชิญในการมาทานอาหารทุกวันพฤหัสก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ เลี้ยงนะคะ อาหารอย่างดี มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน มีผลไม้แล้วก็มีกาแฟ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะหาร้านอาหารยากมากๆ เราอยู่ที่เมืองไซเทนดอปแล้วเราก็ขับรถไปเมืองพวกสตานนะคะ เพื่อไปทานอาหาร และเมืองพวกสตานนะคะ ที่เราไปทานอาหารนะก็เป็นเมืองเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ข้างหน้าเราเนี่ยนะเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อก่อนนะคะ มันเป็นคุกเก่าค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำเป็นคุกแล้วนะ เขาก็เอามาทำเป็นสถานที่ราชการนะคะตอนนี้ และเดี๋ยววันหลังนะบีก็จะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไง โซนนี้ก็จะเป็นตัวเมืองของเขานะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจะกลับไปทำงานแล้วค่ะ แฟนของบีเขาก็ขับรถผ่านค่ะ บีก็เลยได้นำวิดีโอสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังพากันนะ เดินทางเพื่อที่จะไปทำงาน เพราะว่าทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้ว ส่วนบีนะคะ บีก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าสถานที่ที่แฟนทำงานนะ มันก็จะมีหลายส่วนประกอบกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีร้านอาหาร มีโรงรถ แล้วก็มีบ้านพักตากอากาศ แล้วก็จะมีสวนใหญ่ ส่วนสวนนะคะ แฟนก็เป็นคนรับผิดชอบนะ เพราะว่าเจ้านายนะคะ เขาก็จ้างแฟนบีนะ มาจัดสวนตัดหญ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนบ้านพักนะคะ ก็คือน้องสาวของคนที่เรานะไปทานข้าวนะคะ เขาก็จะมาทำทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันพฤหัสนะ ส่วนงานที่มันหนักๆนะคะ ถ้าแฟนบีทำไม่ไหว แฟนบีก็จะไปจ้างลูกน้องนะคะ มาทำช่วย แฟนของบีนะเขาก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะคะ หรือถ้าบ้านเราเขาก็เรียก hyper นะคะ คือแกไม่อยู่นิ่งนะ แกก็จะทำงานนะคะ ออกทำงาน แกก็จะคิดนะคะว่าวางแผนว่าวันนี้จะทำอะไร พรุ่งนี้จะทำอะไรนะคะ แล้วแกก็จะชวนบีมานะคะ บีก็จะมาเป็นเพื่อนแกนะเพื่อนๆ เพราะว่าแกมาคนเดียวเวลาแกขับรถ อย่างน้อยอะถึงเราจะคุยกับเขาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องมาก ไม่ได้แบบว่า perfect ใช่ไหม แต่แกก็ยังจะได้มีเพื่อน หรือว่าบางทีเวลาที่แกทำงานนะคะ บีก็จะเสิร์ฟน้ำบีก็จะคอยถาม แล้วก็อาจจะช่วยนะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆนะ ที่แบบเออเธอไปหยิบอันนั้นให้ฉันหน่อยหยิบอันนี้ให้ฉันหน่อย บางทีก็กินหัวกันนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าแกสั่งให้เราไปหยิบอย่างหนึ่งเราก็ได้มาอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ภาษามันยาก แกอาจจะสั่งแก้วน้ำแต่บีอาจจะไปเอากระป๋องมาให้อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ แผนของแฟนวันนี้นะคะก็คือจะมาทำระบบน้ำนะคะ จะมาทำหัวสปริงเกอร์นะคะ เพื่อที่จะให้มันรดน้ำนะคะ ต้นหญ้าโดยอัตโนมัตินะ วันนี้แกก็จะมาทำตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แกบอกว่าหญ้ามันเยอะนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขากว้างค่ะเพื่อนๆ แกก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันตัดหญ้าก่อนนะคะ อากาศวันนี้นะคะก็อยู่ที่ 27ถึง28 องศา แฟนของบีนะก็ถอดเสื้อนะคะทำงานไปเลย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะคะเขาก็คอมเมนต์มา บอกว่าแฟนน้องเบียร์ค่ะทำงานหนักช่วงนี้หน้าดำนะ <laughs> แกไม่ได้โดนของนะคะ แกโดนแดด บีจะมาอธิบายนะคะเรื่องหน้าดำนะคะก็คือแกน่ะชอบทำงานนะคะ ตากแดดแล้วก็ถอดเสื้อค่ะ แล้วมันก็จะเป็นปกตินะคะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน แฟนของบีนะคะ ก็จะตัวดำหน้าดำขึ้นนะคะ แล้วพอเดี๋ยวมันเข้าหน้าหนาวนะคะ แฟนของบีนะคะ ผิวเขาก็จะปรับสภาพค่ะ มันก็จะขาวเหมือนเดิมนะคะ แกไม่ได้โดนของนะคะ แกโดนแดด หลังจากที่แกตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกก็มาปักหัวสปริงเกอร์นะคะ แล้วก็มาเช็คดูนะคะว่าสปริงเกอร์ที่แกปักลงไปเวลาที่น้ำมันรดต้นไม้อะค่ะ มันไปตามทิศทางที่แกต้องการไหมนะคะ แกก็จะยืนดูนะคะ การทำงานสวนนะคะ มันก็เป็นงานที่หนักนะเพื่อนๆ แต่แฟนของบีนะคะเขาก็ชอบนะ แกบอกว่ามันสบายดีมันสบายใจ เราไม่ได้ไปทำงานในบริษัทที่มีเจ้านายมาดูมาเจ้ากี้เจ้าการนะคะ อันนี้เราก็แบบว่าเป็นนายตัวเองนะคะ อยากทำตรงไหนเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ย เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ เจ้านายเขาก็ซื้อหญ้ามานะคะเขาก็สั่งให้แฟนไปเอาหญ้ามาปูนะคะ กับลูกน้อง แล้วก็เขาก็จะไปซื้อพืชผักสวนครัวนะคะมาเขาก็มาบอกว่าเออให้ทำแบบนี้แบบนี้ใช่แฟนบีก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ แล้วก็เอาพืชผักสวนครัวนะคะ มาลงตามช่องนะคะที่เขาต้องการ ตอนนี้นะแฟนของบีก็กำลังนะคะ วางแผนว่าจะติดสปริงเกอร์ยังไงนะ เพื่อให้รดน้ำต้นไม้ได้ทั่วถึงนะคะ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะ แดงๆตรงนี้นะคะ เขาก็ปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่เขาจะเรียก Erdbeer นะเพื่อนๆ ดินมันไม่ดีค่ะ แฟนบีบอก แล้วทีนี้ต้นสตรอเบอรี่นะคะ มันก็แกนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีลูกนะคะ แดงๆ บีก็เด็ดมา 4-5 ลูก เขาไม่ได้หวงนะคะ อันนี้อย่าดราม่านะ บีไม่ได้ขโมยของใครนะคะ ก็เหมือนกับต้นเชอร์รี่นะคะ ที่อยู่หน้าบ้านนะ บีก็สามารถที่จะไปเก็บได้เลยนะคะ คนที่นี่เขาไม่กินนะเพื่อนๆ เราก็ไม่เข้าใจ มันคงจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหมือนมะม่วงบ้านเราใช่ไหม มะม่วงบ้านเราเราปลูกเยอะๆใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร เราก็แจกจ่ายให้เขากิน ส่วนคนที่นี่นะคะ บีจะสังเกตดูนะ ฝรั่งอะค่ะเขาไม่ชอบกินเปรี้ยว อย่างบีนะคะ บีก็จะทำพริกเกลือมากินกับเชอร์รี่ บีก็จะอร่อย เขาก็บอกเฮ้ยเธอกินได้ยังไง เพราะว่าเขาจะกินที่มันแบบสุกๆนะคะ ที่มันหวานๆนะเพื่อนๆ แต่เราอะชอบกินอมเปรี้ยวนะคะ เขาไม่ได้ห่วงนะ อย่าดราม่านะคะ บีไม่ได้ขโมยของใคร ที่บีทำคลิป บีหยิบอะไร บีจับอะไรอะค่ะ บีไม่ได้ขโมย บีขออนุญาตแล้ว อย่างเหมือนสวนนะคะ ที่บีไปทำงาน บีก็จะขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เพราะคนที่นี่นะคะเขามีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ เราจะทำอะไรเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อน ขนาดเขานะจะเอาขนมมาให้น้องหมาเราเขายังขออนุญาตเราเลยนะคะ ว่าฉันสามารถให้ได้ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ในการถ่ายทำวิดีโอนะคะ หรือว่าการหยิบผลไม้อะไรมากินอย่างเงี้ย บีก็ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ บีถึงได้ถ่ายทำมานะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดู ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงหน้าร้อน มันก็จะมีเชอร์รี่ มีสตรอเบอรี่นะคะ ออกเยอะมากๆเลยนะ บีก็เก็บนะคะ ไปทำน้ำผลไม้ แล้วก็เก็บกินนะคะ แต่ว่าบีก็ไม่ได้เก็บไปเยอะนะ เพราะว่าเรามีกันแค่2คนนะคะ ก็ถ้าอยากกินเราก็จะมาเก็บสดๆใต้ต้นแบบนี้นะคะ ดีกว่า นี่แหละค่ะเพื่อนๆ บีก็มาทำงานกับแฟนนะคะ2คน เวลาขากลับนะคะ บีก็จะพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าถ้าแกมาคนเดียวเนาะ มันก็จะเหงาๆใช่ไหม ไม่มีคนคุย ไม่มีคนพูดด้วย แต่ถ้าเรามาด้วยกัน2คนเนี่ยค่ะ ก็จะได้พูดคุยแก้เหงาเป็นเพื่อนกันไปนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ บีกับแฟนก็ทำงานกันทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ยังไม่มีวันหยุดวันว่างเลย และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา4โมงเย็นนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชอบวิดีโอที่บีนะคะทำมาฝากนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.